แถมยังราคาถูกอีกต่างหากนะคะ ซองสวยอร่อยราคาถูกนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูผงเขาก่อนว่าได้เยอะแค่ไหน นี่นะคะทุกคนใครสนใจกาแฟมณีนะคะ กาแฟมดชี่นะคะ ทุกคนกดที่ตะกร้าไปได้เลยนะ กดที่ตะกร้าไปได้เลย ทุกคนเห็นไหมนี่ทุกคนเราจะเทให้ทุกคนดูนะ อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนชงง่ายๆชงง่าย ๆนะคะ แค่ชงกับน้ำร้อนนะคะ ชงกับน้ำร้อนก่อนอาหารจะทำให้เรากินได้ไม่เยอะนะคะ ชงกับน้ำร้อนก่อนอาหารจะทำให้เรากินได้น้อยเนาะทุกคนเนาะให้ทำให้เราอิ่มนานนั่นแหละ จะทำให้เราอิ่มนานนะคะ กาแฟไม่มีน้ำตาลนะคะ ทุกคนมีครีมเทียมของเขาทำจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ ทุกคนครีมเทียมของเขาทำจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ
โอ้แต่ละมีบันทึกด้วย โอ้แน่นอน
นี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเทตรงนี้มันจะหก 1 2 3